สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทานก๋วยจั๊บกันนะก๋วยจั๊บ นี่เส้นก๋วยจั๊บแล้วก็นี่ ไม่รู้อะไรมั่งแหละมาเป็นเครื่องเลย นี่ มาจ้ามาจ้า ก๋วยจั๊บก๋วยจั๊บ อร่อยอร่อยค่ะอร่อย แซ่บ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  ผักด้วยนะคะมีผักแก้มด้วยนะ อย่างเรากินไม่มีผักเราไม่กินนะคะมันต้องมีผักแก้มด้วยนะคะทุกท่าน อืม อืม แซ่บโอ้โห นี่คนให้ดูเฉยๆนะ <laughs> เดี๋ยวไปกินทีหลัง ตอนนี้มันยังไม่นั่นอยู่มันยังร้อนอยู่พี่น้องจ๋ามันกินบ่ได้เดี๋ยวมันสิลวกปากข่อยเด้ <laughs> ให้มันเย็นก่อนค่อยกินเนาะพี่น้องจ๋า ไปจับไปจับ สุดยอด มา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 ใครจะกินใครจะกิน ใครจะมากินกับข่อยมาเด้อมาเด้อ เผ็ดด้วยนะจ๊ะเผ็ดเผ็ดด้วยนะ ดูสิดูพริกสิ อืม เน้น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  อือหือ ไม่ อือหือ อือหือ อร่อยจ้ะ กินไปแล้วกินไปแล้วชิมไปแล้ว เดี๋ยวชิมชิ้นเล็กๆให้กินนะให้ดู อือหือ รสชาติใช้ได้ ต้องมีแคบหมูอีกหน่อยหนึ่ง มีอยู่แคบหมูยังไม่ได้มาใส่เลย <laughs> อืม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  แซ่บพี่น้องจ๋า นี่กิน กินชิมชิมให้ดูค่ะ น้ำมันหยดติ๋งติ๋งอะพี่น้องจ๋า ถ้ามันกินอย่างนี้มันต้องน้ำหยดติ๋งติ๋งเนาะ ติ๋งติ๋งติ๋งให้มันน้ำหยุดหยดก่อน <laughs> เอ้ยลีลาจังหนาบอกเออลีลาจังนะกินสักทีสิลีลาอยู่นั่นแหละบอก <laughs> มามา คำนี้กินให้ดูนะคำนี้กินให้ดูเดี๋ยวก่อนให้น้ำมันหยุดหยุดก่อน <laughs> แซ่บแซ่บจ้ะ อร่อยอร่อย ทำเองนะทำเองนะนี่ยังร้อนๆอยู่นะอายท่วนๆอยู่เลยเนี่ย มาเลยจ้ะมาเลยจ้ะ ใครอยากกินมาเลยนะจ๊ะ อืม